ขอให้พวกเจ้าไปดีมีสุขนะลูกนะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเศร้าพ้นภัย จากนี้ไปก็ขอให้พวกเจ้าเป็นอิสระ ส่วนนิรันดรขอให้พวกเจ้าไปดีมีสุขนะลูก อย่ากลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานให้เขาจับให้เขาฆ่าให้เขาแกง ขอให้เจ้า ไปบอกเทวดาทัพฟ้าดินเล่าเรื่องราวต่างๆบนโลกมนุษย์ใบนี้ ให้ พระเทวดารับรู้รับทราบว่าพ่อก็คือเจ้าพระยาสิริสุขนาคราชปัจจุบันชาติวรวุฒิพนมกาญจนากำลัง สร้างกุศลผลบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยการสร้างอาณาจักรนาคา ก็ขอให้เทวดาฟ้าดิน ดลบันดาลเปิดท้องพระคลังร้อยพันล้านเพื่อสร้างให้แล้วเสร็จในภพนี้ชาตินี้ก่อนที่พ่อและ เหล่าบริวารทั้งหลายทั้งมวลในนาคราชกลับไปบำเพ็ญอยู่เบื้องบน ก็ขอให้ลูกทั้งหลายไปบอกเทวดาประจำตัวของเจ้าบารมีต้องดี ให้ปลดปล่อยพันธนาการให้กับเจ้าบารมีกลับสู่อ้อมกอดของ พ่อของเขาให้เขามีอนาคตที่สดใสให้เขามี ทางเดินที่งดงามเพื่อเขาเป็นคนของแผ่นดิน ก็ขอจากนี้ไป เจ้าทั้งหลายก็ให้บำเพ็ญตน สร้างกุศลบารมีเพื่อจะได้กลับไปในภูมิภพที่ดีนะลูกนะไปซะไปดีมีสุขลูก ไป สู่อิสระเสรี แล้วก็ช่วยนำข่าวสารไปบอกกล่าวถึงเทวดาฟ้าดิน ว่า เราเจ้าพระยาสิริสุขนาคราชก็ทำการปลดปล่อยสรรพสิ่งสรรพสัตว์ชะตาขาด เพื่อให้เขาพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยเป็นอิสระเสรี ไปจากนี้จนชั่วนิรันดร์ ขอให้เจ้าไปดีมาดีลูกดูแลตัวเองนะโชคดีมีชัยจะลูก ไปเลยไป ไปในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็อย่าลืม หมั่นทำบุญสร้างกุศลเพื่อที่ตัวเองจะได้ต้องไม่ต้องกลับมาเป็นสัตว์ให้เขาล่าเป็นสัตว์ให้เขาฆ่า คลิปสุดท้ายแล้วลูกไปดีมีสุขขอให้เจ้าทั้งหลาย พบแต่ผ่านพบแต่สิ่งที่ดีๆจากนี้ไปชั่วนิรันดร์ ก็ขอเป็นอิสระเสรี พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นเศร้านะลูกนะจากนี้ไปเมื่อพ่อปลดปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระเสรีแล้ว ก็ขอให้เจ้านำ ข่าวสารไปบอกกล่าวกับเทวดาฟ้าดินว่าเจ้าพระยาสิริสุขนาคราช อดีตพันภพหมื่นกองเจ้าผู้ครองนครขอมกษัตริย์ราชาร้อยพันเมืองปัจจุบันชาติวรวุฒิพนมกาญจนา ได้มาปลดปล่อยสรรพสิ่งสรรพสัตว์ตาขาดเพื่อเพราะเป็นกุศลผลบุญให้กับเทวดาฟ้าดิน เพื่อมอบถวายแด่องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ขอมอบให้กับเจ้ากัลยานาคณี เจ้าปิลมาเทวีไปจนถึง เทวดาเทวดาที่ดูแลเจ้าบารมี เจ้าโต้งเดีย ก็ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญขอให้เขาปลดปล่อยแล้วก็ ปลดเปลื้องพันธนาคาร ที่เจ้าบารมีถูกจองจำนั้นจากนี้เป็น ความสุขตลอดนิรันดรก็ขอให้เขาเป็นอิสระเสรี ลูกๆก็ไปสู่ ข้างล่างแล้วก็ น้ำว่ายลงไปแล้วก็บอก กล่าวเรื่องราวให้กับเทวดาฟ้าดินว่าพ่อได้มาทำหน้าที่แล้ว แล้วก็ไปบอกว่าพ่อจะสร้างอาณาจักรนาคาเพื่อประกาศศักดาประกาศความยิ่งใหญ่เกรียงไกรให้มวลมนุษยชาติได้รับรู้รับเห็นได้เป็นแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าหาข้อมูลว่าอาณาจักรนาคาไม่จริงนรกสวรรค์ไม่จริงเป็นว่าตายเกิดไม่จริงขอให้ทุกคนละเว้นความ ชั่วมันทำความดีเพื่อที่จะไม่ต้องกลับมา เวียนว่ายตายเกิดเพื่อที่ไม่ต้องกลับมารับทุกข์รับโศกรับเคราะห์รับกรรม ขอให้เจ้าไปดีมาดีนะลูกนะจากนี้ไปเป็นชั่วนิรันดร์ ก็ขอให้เจ้า ปฏิบัติตนบอก เพื่อนพ้องน้องพี่เราให้ปฏิบัติตนปฏิบัติตัวทำแต่คุณงามความดีสร้างแต่กุศลผลบุญเพื่อที่จะได้กลับไป เป็นเทพกลับไปภูมิภพที่ดีไม่ต้องกลับมาเป็นสัตว์ เดรัจฉานไม่ต้องกลับมาเป็นสัตว์ให้เขา ต้มยำทำแกงหรือ ทำร้ายฆ่าเราขอให้เจ้าไปดีนะลูกไปได้ละนะพอให้เจ้าไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เจ้าจะต้องเดินทาง ไปหาใน ที่ที่ที่เจ้ามีความสุขที่สุดก็ให้เจ้าไปได้เลยนะน้ำท่วมตัวแล้วไปสลุก คนในอาณาจักรพ่อเขาทุกคนก็พร้อมที่จะมาส่งเจ้าแล้วก็ขอให้เจ้าไปดีมีสุขพ่อก็ดีใจแล้วอย่าลืมไป บอกกล่าวเล่าเรื่องราวให้กับเทวดาเหล่านั้น ว่าพ่อกำลังจะสร้างก็ขอให้เปิดท้องพระคลัง ให้พ่อได้สร้างในเร็ววัน เท่าที่รู้มาก็คือไม่ได้ลงมาอีกแล้วฉะนั้นก็จะสร้างก็จะสร้างภพนี้เท่านั้น นะไปเถอะลูกไปซะ พอให้เจ้าไปแล้วก็ขอให้เจ้าไปเลยนะไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ไปซะลูกไปซะ ไปซะนะ นะนะคนดี ขอให้เธอเขาเหล่านั้นไปดีมีสุขนะไปเถอะ ไปเลยไม่ต้องห่วงอะไรนะ อ่าพ่อให้อาหารพวกเจ้าละ ก็ขอแบ่งปันกันกินให้มีแต่ความสุขความเจริญ จากนี้ไปก็อย่ามีทุกข์ภัยไข้เจ็บมา รบกวน เบียดเบียนพวกเจ้าอีกต่อไปขอให้พวกเจ้ามีแต่ความสุขชั่วนิจนิรันดรลูก ไปซะลูก ไปซะนะ อืมไปซะ ไปซะลูกไปซะนะบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินให้พ่อด้วย ว่า เจ้าพญาสิริสุขนาคราชได้มาทำหน้าที่ปลดปล่อยพันธนาการ ให้เจ้าเหล่านั้น ไปดีมีสุขเมื่อคืนนี้พ่อก็ฝัน มีคนชะตาขาด มาร้องขอชีวิตจากพ่อ พ่อก็ คิดอยู่ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เขาร้องขอว่าถ้าเขาไม่ได้ถูกปลดปล่อยเขาจะถูกกดจมน้ำด้วยในตัวเขามีบาดแผลมากมาย พ่อเลยนึกถึงพวกเจ้าว่า มีใครมาร้องขอชีวิตในฝันหรือไม่ ในฝันนั้นลูกเมียของเจ้ารอเจ้าอยู่ เป็นผู้ชายตัวใหญ่ มีบาดแผลถูกกดจมน้ำ ในเรื่องเล่าหรือในความรู้สึกนั้นจะต้องถูกกดหัวตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่พ่อก็ได้ไปปลดปล่อยให้แล้ว ลูกเมียเขาก็คงมีความสุข มาร้องขออยู่ด้านข้าง เหมือนอยากจะให้เราไปไถ่ชะตาชีวิตเขา ในขณะเดียวกันนั้น พ่อก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เอาเงินไปไถ่ชะตาของเขาที่ขาดไป แต่ดูเหมือนเขายากจน เขาไม่มีเงินทองที่จะไถ่ลูกเมียเขาก็เลยมายืนด้านข้างเหมือนหมดอะไรอาวรณ์เหมือนหมดความหวัง แต่พ่อก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันตรงเหมือนมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหล่านั้น อยากจะให้ <coughs> อยากจะให้พ่อช่วยเหลือหรือเปล่า พ่อก็เลย มาปล่อยพวกเจ้าวันนี้ก็คงน่าจะเป็นเจ้าหรือเปล่าที่มาร้องขอเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ เมื่อดึกนี้ พอทำหน้าที่แล้วไปซะจากไม่ไปก็